สุดจัดประหลัดบอกนะฮะคนดูนะฮะรัวๆเลย แต่ free game จ่ายอย่างน้อยมากไหลนอกโคตรดี ไม่ไหวนะครับแบบนี้ไม่ไหวนะครับคนดู ไม่ไหวนะครับผมคนดูโอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะคนดูนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะซูเปอร์กอล์ฟ ไดนั่นเองนะฮะคนดูก็มาดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมดูสำหรับวันนี้นะคนดูก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคนดูก็ไปลุยกันเลยนะครับมาเริ่มที่ bet ห้าเลยแล้วกันนะฮะคนดูไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงรอรุ้นรอรุ้นนะคนดู <laughs> ถ้าไม่ได้ก็แค่หมดนะฮะคนดู <laughs> มันก็แค่นั้นแหละนะฮะคนดู ตอนนี้ยังไงเจ็ดสิบห้าบาทอยู่นะโอ้โหแล้วเอมาอย่างนี้คนดูยังไง มายังไงครับผมมายังไงครับผมคนดูแค่นั้นแหละโอ้โหคนดูเคด้วยสี่พันโอ้โหเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยคนดูไอ้เชี่ยสี่พันสามสิบแปดบาทอ่ะเวอร์จัดครับเวอร์จัดคนดูโอ้โหดอกเดียวถือว่ารู้เรื่องนะครับผมคนดูถ้าจ่ายทีดูดิคนดูถ้าจ่ายทีจ่ายโหดจริงนะได้ดีจริงคนดูอันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับคนดูได้ดีจริงดีจริงโหดจริงครับผมคนดูแค่นั้นแหละครับผมอีกสี่พันน่ะโอ้โหขนลุกเลยเอายังไง scatter ติดอีกหรือเปล่าเว้ยเอ้าแล้วมาด้วยทีนี้โอ้โหเย็ดแค่เอาดีเกินไปหรือเปล่านะครับผมเกินไปหรือเปล่านะฮะสุดจัดประหลัดบอกนะฮะคนดูนะฮะรัวๆเลยแต่ free game จ่ายอย่างน้อยมากไหลนอกโคตรดีไม่ไหวนะครับแบบนี้ไม่ไหวนะครับคนดูไม่ไหวนะครับผมคนดูมาดูกันมาดูกันว่าจะเป็นไงนี่ครับผมคนดูว้าวมารัวๆรัวๆกันไปนี่ครับผมมาดูโอ้โห ผ่านไปสองนาทีนะครับผมกำไร แปดพัน โคตรยับอะแต่โคตรยับอะคนดูโอ้ย พอใจอุ้ยตัวแพงก็ดูคูณสิบหกอุ้ยพันสี่ ไอ้ช่า ของจริงจัดเลยนะฮะคนดูวันนี้ โอ้โหสุดโพด อันนี้เขาเรียกว่าของแท้เลยนะคนดูของแท้เลยนะ ของแท้จริงๆนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมดู โอ้โหทีแรกผมคิดว่าฟรีเกมจะไม่ได้ถึงพันด้วยซ้ำนะฮะคนดูแต่ว่าก็โคตรคุ้มนะฮะวันนี้ จะแตกหมื่นไปเลยแล้วกันไปนะคนดูแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ <laughs> โอ้โห มาหรือเปล่านะฮะขอสักรอบสองรอบหน่อยสิ เอมาครับสวยอย่างนั้นแหละคนดู เจมา สวย เข้าทางครับผมวันนี้ สวยอย่างนั้นแหละครับผมมาดู สวยอย่างนั้นแหละครับผมมาดู สวยอย่างนั้นแหละครับผมมาดูมาแตกมือแน่นอนดอกนี้ช็อตนี้ โอ้โห คูณสิบเอ็ดครับผมมาดู แตกหมื่นเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับผมมาดูโอ้โหซุปเปอร์กอล์ฟ สุดจัด วันนี้ โบนัสจ่ายกระจุย <laughs> โคตรของโคตรคุ้มเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะคนดูนะครับผม ส่วนใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจัดให้นะฮะวันนี้ เออเดี๋ยวจัดให้นะครับผมนะคนดู โอเค สองพันหนึ่งร้อย นะฮะคนดูโอ้ยสุดจริงนะฮะ ก็นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อ เพื่ออะไรนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมนะก็ดูจะได้มีกำลังใจทำคลิปไปเรื่อยๆนะก็ดูนะสำหรับวันนี้ก็ กำไรเน้นๆนะจากทุนแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมปั้นมาได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเลยนะนี่ไม่รวมทุนนะคนดูนะก็คุ้มมากๆเลยนะสำหรับซุปเปอร์กอล์ฟไดนะคนดูก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยละกันนะคนดูสวัสดีครับ